โอ้ยไม่เข้าเลย เข้า ว่าไปไหนล่ะนอนแล้วเหรอ อ๋อ นี่แหละนอนหลับ เนี่ย ก็คงปวดขาอะไรก็ไม่รู้
อ๋ออ้วนไปอย่างนั้นแหละ น้ำหนัก ลองแล้วลอง หน่อยให้ไปอย่างเงี้ย เป็นแล้วก็ขา
หลับอยู่
จะได้สูงสุดเลย
นี่ทำไมมันไม่ชัด
เพราะพอเราเดินมากมันจะ เออวัน
อ้าว ที่นี่ไม่ดีเลย
มาที่
ตอนในเต็นท์เขา ไม่เข้าเลยขี้หมา ไอ้เนี่ยเข้าไอ้นี่ไม่เข้า แบบช่วงวัน
ค่ะท่านใดนะคะที่ต้องการยาแก้ไอนะคะและยาปรับธาตุนะคะตอนนี้มีมาแล้วนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้บริเวณที่ลงทะเบียนนะคะ
ขอ confirm อะค่ะวันนี้จะไปรับ
ท่านใดต้องการ
BL วันนี้ใช่ไหมคะหรือออกวันที่ 10ใช่ไหมคะ
ยาแก้ไอและก็น้ำยาปรับธาตุนะคะเป็นยาน้ำทั้งสองชนิดค่ะ
มีคนไปรับยังไม่รู้ ค่ะงั้น confirm นะคะเดี๋ยวคงมีเด็กเข้าไปรับเพราะว่าฝากงาน
ซื้อได้ที่บริเวณเต็นท์ลงทะเบียนค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
มันดีขึ้นแล้วนะ แต่มันยังไม่สนิท เดี๋ยวถ้าอาบน้ำตอนเที่ยง
ค่ะสำหรับน้ำยาปรับธาตุนี่ก็ดื่มเป็นน้ำสมุนไพรได้นะคะน้ำยาแก้ไอนี่ก็ ใช้ จิบนะคะ อมเข้าไปแล้วก็ค่อยๆกลืนทีละนิดทีละนิดค่ะ
ที่บอกว่าขอแก้ไขใหม่เมื่อกี้โทรไป confirm แล้วไม่ถูก confirm BL ไง ไม่ถูก เอาอย่างนั้นไม่ confirm ก็ได้สรุปแล้ว
ไม่เข้า
อ้าวนิมนต์พระคุณเจ้าเตรียมตัวบิณฑบาตได้แล้ว ได้เวลาให้เหยื่ออีกแล้ว ทำไมมันกินไวจังวะหรือเวลามันเดินไวใครหมุนวะ
ค่ะคนไข้นะคะที่เป็นเริมเป็นงูสวัสด์นะคะก็ขอเชิญมาตรงบริเวณหน้าศาลานี้นะคะมาพบคุณหมอที่หน้าศาลานี้ค่ะ
คนพระแต่งตัวเตรียมบิณฑบาตได้แล้ว
คนไข้ที่
11 โมงเสร็จแล้ว ไวไว อ้าว พวกนี้ก็เข้าที่ได้แล้วเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามปัญหาช่วงระหว่างรอพระบิณฑบาต ไม่ให้เสียเวลามานั่งรออยู่ คุณพระก็ไวๆด้วยให้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงในการบิณฑบาตเพราะที่เหลือเป็นเวลาของชีพราหมณ์ที่จะต้องกินข้าว
ญาติธรรมทุกท่านคะท่านใดมีข้อคำถามนะคะจากการปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้เรียนเชิญนะคะส่งข้อคำถามได้ที่ฝ่ายงานพิธีกรหรือว่าท่านจะยกมือก็ได้นะคะฝ่ายงานพิธีกรก็จะได้นำไมค์ไปให้ท่านค่ะหากว่าเขียนไม่ทันนะคะเรียนเชิญค่ะ
หาเรียบแถวเลย ไม่ต้องมารวม เอาแถวบินเลย เราจะปฏิบัติเพลินไปหน่อยเวลานาฬิกามันไปซุกไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ฮะ เร็ว5 นาทีเลยเหรอ ไปเรียกแถวเลย หมดก็ให้กินยาแก้อักเสบไม่มีก็ยาแก้ไข้ครั้งละ5 เม็ดไหนให้มันดูแผลหน่อยสิเริ่มยุบแล้วใช่ไหม เอามันดูแผลหน่อย
ญาติธรรมทุกท่านคะท่านใดมีคำถามไหมคะที่อยากจะถามสดยกมือเลยนะคะเดี๋ยวจะนำไมค์ไปให้ค่ะ หรือว่าจะส่งเป็นข้อคำถามใส่กระดาษก็ได้นะคะ ยื่นมาให้ทางพิธีกรก็ได้ค่ะ
เราไปทำไงเมื่อวานนี้เอาน้ำแข็งทาเปล่า แล้วยาหม่องทาไหม ยุบไหม เอางั้นไปทำอีกก่อนกินข้าวไปทำอีก ไป
ใครต้องการ
เอาน้ำแข็ง
กระดาษเขียนคำถามไหมคะยกมือขึ้นนะคะ
สะอาด
ท่านใดต้องการกระดาษเพื่อที่จะเขียนคำถาม
5 เม็ด อ้าวใครจะถามอะไรถามพระไม่ต้องให้เตือนแล้วนะ ถ้าเตือนอีกทีก็คือเลิกฉันละ ใครพร้อมแล้วเข้าแถวเลย ให้เวลาครึ่งชั่วโมง นี่เวลาเลยไปประมาณ10นาทีแล้วเหลือ20นาทีถ้าบิณฑบาตไม่เสร็จจบ20นาทีตรงไหนตัดแค่นั้นที่เหลืออด
ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มปุจฉาองค์หลวงปู่นะคะขอทุกท่านกราบในองค์พระกรรมฐานที่องค์หลวงปู่ท่านได้สอนพวกเราในช่วงเช้านี้แล้วก็ที่ท่านจะได้ปุจฉาวิสัชนากันให้เราเจริญปัญญาต่อไปค่ะกราบ
เหลือเวลา20นาทีในการบิณฑบาต
กราบ
เสียงอย่างนกกระจอกเลยแซ่บเสียงหมดเลย
กราบ
นี่ถ้ามันไม่กราบก็ไม่เงียบกูยังนึกว่าโอ้โหตลาดสด พูดแข่งกับกู โอ้โหปฏิบัติธรรมออกปากฟองพุเลย ฟองฟอดเลย อ้าวมีใครจะถามอะไรเชิญ
ลูกกลับขอโอกาสปุจฉาเป็นคำถามแรกเจ้าค่ะปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ชีวิต1วินาทีเทียบกับ1ลมหายใจได้หรือไม่เจ้าคะ
1วินาทีเทียบกับ1ลมหายใจได้ไหมมันก็ อาจจะเทียบไม่ได้กับสามัญชนคนทั่วไปเพราะว่าคนทั่วไปมันหายใจไม่เท่ากัน หายใจไม่เท่ากันยังไงก็คือโดยค่าเฉลี่ยเขาบอกว่าโดยค่าเฉลี่ยแต่โดยจริงๆของแต่ละคนมันไม่เท่า โดยเหตุผลว่าแต่ละคนมันมีสรีระต่างกันน่ะ บางคนทรวงอกเล็กบางคนทรวงอกใหญ่บางคน ถุงปอดใหญ่บางคนปอดเล็กบางคนปอดแหกปอดแฟบ ไอ้ปอดแหกนี่มันหายใจไม่ได้นะ ดังนั้น วัดจะไม่ได้ต่อ1วินาที ต่อ1ลมหายใจบางทีบางครั้งคนหนึ่งคนหายใจครั้งหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลาหลายวินาที เวลาล่วงเลยไปแล้วหลายวินาทีกว่าจะหายใจเข้ากับหายใจออก คนบางคนหายใจได้ครั้งละ1วินาทีก็มี บางคนมันหายใจได้ครั้งละ5วินาทีก็มี ขึ้นอยู่กับลมเข้าลมสั้นลมยาว ลมกว้างลมลึกลมเล็กลมแคบ บางคนหายใจครั้งหนึ่งใช้เวลาเกินกว่า5วินาทีบางทีบางครั้งถึงขนาดกลายเป็น3นาที5นาทีต่อครั้งอิ่มเนี่ย แล้วเอามาเป็นตัวกำหนดไม่ได้ว่าชีวิตคนนั้นจะยาวเท่าลมหายใจ แต่1วินาทีที่บอกคือ1เหตุปัจจัยที่มันกำหนด1วินาทีนี่ยังจะช้าไปเลยหรอก ถามว่าช้าสำหรับอะไรไม่ใช่ช้าสำหรับลมหายใจแต่ช้าสำหรับการเกิดดับของจิตอ่ะ ต้องมองให้ชัดว่าไอ้คำว่าหนึ่งชีวิตต่อหนึ่งวินาทีนั่นน่ะมันยังช้าไปเลยเพราะว่าหนึ่งชีวิตมันต้องเทียบชัดๆจริงๆก็คือหนึ่งการเกิดดับของจิต จิตดวงแรกอายุ20เกิดขึ้น จิตดวงต่อมาอายุ20ต่ออีกหนึ่งจิตคือหนึ่งวินาทีหรือครึ่งวินาทีเกิด ดวงเก่าตาย ดังนั้นไอ้ดวง20น่ะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่เราก็ยังใช้มันอยู่แหละหลอกตัวเองมาตลอดอย่างเงี้ย แล้วดวง20นั่นน่ะมันใช้เวลาเกิดนานไหม นาทีหนึ่งอ่ะเราคิดได้ตั้งเป็นร้อยเรื่องไม่ใช่เหรอ ถูกไหม แล้วร้อยเรื่องนั้นน่ะมันร้อยจิตแล้วนะ ในหนึ่งนาทีอ่ะเพราะฉะนั้นจิตดวงหนึ่งมีอายุไขของเราจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงวินาที สั้นมากมันสั้นจนยากจะนับได้ พูดจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตเรามันสั้นจนกระทั่ง ยากจะนับได้แต่พระองค์ก็ทรงเปรียบให้เห็นชัดเหมือนกับคนที่ไม่มีปัญญาก็ให้เห็นพยับแดด ให้เห็นพยับแดดมันแวบเดียวหรือไม่ก็ฟ้าแลบ นั่นแหละชีวิตคน ชีวิตเราสั้นมากเหมือนดั่งพยับแดดและฟ้าแลบ โอ้แวบ หายไปแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่ถึง5 นาทีหรอก มันก็ขึ้นอยู่กับพยับแดดฟ้าแลบนั้นมันอยู่ที่ลักษณะอากาศภูมิอากาศรอบๆด้วยว่าถ้าฟ้าแลบมันอยู่ในภูมิอากาศที่มีคลื่น กระแสไฟฟ้าหนาแน่น ฟ้าแลบนั้นก็จะอยู่ได้ ยาวนาน ถ้าคลื่นกระแสไฟฟ้าไม่หนาแน่น มีฉนวนไฟฟ้าเล็กน้อยมันก็แวบเดียวแวบเดียวกับพริบตามันหายไปแล้ว ลืมตามันไม่มีแล้วอย่างนี้เป็นต้น พระองค์ก็ทรงเปรียบให้เห็นชัดๆสมัยก่อนไม่เปรียบเป็นนาทีก็ใช้วิธีกำหนดพยับแดดฟ้าแลบ เป็นตัวกำหนดกาลเวลาเป็นตัวกำหนดห้วงเวลาใช้แสงแดดเป็นตัวกำหนดห้วงเวลาใช้พระจันทร์เป็นตัวกำหนดคืน ใช้พระอาทิตย์เป็นตัวกำหนดกลางวัน ก็ไม่มีเทียบวินาทีนาทีชั่วโมงไม่มี มีแต่ชั่วยาม ไอ้ชั่วยามนี่ก็ไม่รู้ชั่วทุกยาม ไม่แน่ใจ <laughs> ชั่วทุกยาม เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ความคิดคือชีวิตมนุษย์เนี่ยมันไม่ยาวเท่าความคิดคนหรอก แต่มันแค่ขณะจิตหนึ่งเท่านั้น